เอาละครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Summoners War กันอีกแล้ว และวันนี้เราจะมาสุ่มกันดูสิครับผม ทั้งคัมภีร์ในตำนาน แล้วก็คัมภีร์กิจกรรมของเทเก้น ส่วนแสงมืดนี้ยังไม่เปิดนะครับผมแล้วก็มีคัมภีร์ธาตุ แล้วก็คัมภีร์เวท292นอกนั้นก็ มโนชิ้นส่วนมโน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตเปิดเลยนะครับผม โอเค เปิดมาก็ผ่า ต้องมาตัว นิ่งสนิทเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ยังว่า ชิ้นส่วนมโนโรงเรียนชิ้นส่วนนี้ นิ่งสนิท ต่อมาเอา คัมภีร์เวท200ใบ ดีอยู่นะ แต่5ดาวจะมาหรือเปล่านั่น เริ่มไม่ดีละ ต้องอย่างนี้ ตาดี ไม่มี ตาดีจริงนะผ่าทุกรอบอะ แต่ทำไมมันมีแต่สีดาว อันนี้ก็ผ่า เฮ้ยอัศวิน ตัวนี้อยากได้อยู่ธาตุแสงธาตุไฟ ธาตุไฟ ที่โหด แต่จริงๆก็อยากได้ตัวใหม่อีกตัวหนึ่ง ตัวใหม่5ดาว ไม่ใช่จะได้ไออัศวิน3ธาตุ4ดาวอย่างเดียวนะ อย่างนี้ก็ไม่เอานะ อย่างน้อยคลิปนี้ก็ ขอ5ดาวไม่ซ้ำสักตัวก็พอ ไม่สิ2ตัวก็ยังดี ปกติ290ใบนี่ สุ่มได้ไม่ซ้ำไม่ต่ำกว่า 3-4 ตัวปกติ เอ๊ะคลิปนี้ทำไมมันไม่มี ผ่าเยอะผ่าเยอะจริงๆ ผ่าเยอะแต่ไม่ออกสักตัว นี่ดิ ก็ผ่าอีกรอบ นี่อันนี้ก็ผ่าโอ้ วันนี้ได้ธาตุลมโอ้แต่ธาตุลมเป็นตัวที่สามารถผสมได้ ก็เฉยๆ จะบอกนะว่าจะมีธาตุไอ้ธาตุน้ำ มาแต่ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดาวไม่มาเลย ไม่เอานะ อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะ เฮ้ย ผมต้องโอ้โห แป๊บเดียวเหลือ70ใบ เดี๋ยว ไม่มีมาเลยเหรอ สักใบ ชักแม่งแม่งละ เดี๋ยวว่า290ไม่มี5ดาวสักตัวนะ ไม่เอานะอย่างเงี้ย ขอเปลี่ยนก่อน โอเค แท่นนี้เนี่ย เคยได้5ดาว ตัวดีๆมาประมาณ 4-5 ตัวต่อคลิป แต่ดูทรงคลิปนี้น่าจะไม่ได้สักตัว ตัวสุดท้าย อ่ะหมดละ โอ้โหไอชิบหาย แต่ถ้างั้นขอคัมภีร์ธาตุ มันมีเศษถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อแป๊บหนึ่งโอเค อยู่ตรงไหนล่ะ อ๋อนี่ไง หยดแล้วก็ลีน่า อันนี้1ใบ ธาตุไฟ4ธาตุลมใบเดียว โอเค มา ขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง เป็น แท่น 7D ด้วยนะ โอเค แท่น 7D โอเคพร้อม เปิดด้วยธาตุน้ำเลย เฮ้ย มีผ่านต้องมาแล้วล่ะ นั่นไงผ่าจริงไอสัตว์ซ้ำ ไอ้เหี้ยแม่โพไซดอนธาตุน้ำก็ถือว่าดีนะเล่นในอารีนา ผมไปแลก อันมาแล้วนั่นไงนั่นไง ตัวดีต้องมาแล้ว เอ้า เฮียซ้ำอีก โอ้ แท็กแม่งแม่งละ เพิ่งไปแลกปีกมา โอเคแลกใหม่อีกรอบหนึ่ง กินไปได้เหรอ เปิดซ้ำมาปั๊บแลกปีกปั๊บ แล้วกดอีกปั๊บซ้ำอีกรอบปุ๊บ โอ้โห แล้วรวมๆซ้ำ3ตัวด้วยนะ ดูธาตุไฟ50ใบ แป๊บเดียวเหลือ30ก็อย่าว่าธาตุไฟจะไม่มี5ดาวให้เลยนะ ไม่มีไม่เป็นไรความหวังอยู่ที่ธาตุลม เพราะธาตุลมเนี่ย เห็นเขาว่า5ดาวตัวใหม่ ดี แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านี่สิ มันเหม่งๆตั้งแต่ ซ้ำ2รอบติด โอเคขอ11ปีเหมือนเดิมอ่ะ คัมภีร์ธาตุลม160ใบต้องมาสักตัวแล้วล่ะ เกี้ยงเกี้ยง โอ้ย ใจไม่ดีจริงๆละ ถ้าจะแบบนี้ เฮ้ย เกี้ยง โอ้โห ชิปหายละ ดูดิ ผ้าบ่อยบ่อยมาก โอ้โหอัศวินธาตุลมใหม่ทำไม แป๊บเดียวเหลือ100ไปโอ้โห แวมธาตุลมออกมาทำไม โอ้โหดูไม่ไผ่ละ เปี้ยง ต้องมาละ ลม160ใบเลยนะ ขอสักตัวก็ยังดีโอ้โห ทำ2 4ดาวเพื่อ เมื่อกี้4ดาว3ดาวช่างมันเถอะ โอ้โหนี่ แฟรงเกนสไตน์4ตัว โหลมาทำไมครับผม มาให้ย่อยเหรอ ย่อยก็ไม่ได้ มาให้กินอย่างเดียวอะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้อัศวินใหม่ละเหลือ30ใบ จาก160นี่จะไม่ได้5ดาวเลยเหรอ น้อยแล้วนะ จะน้อยแล้วนะขนาดนี้ มันเม่งๆโอ้โหดู เปี้ยงต้องเปี้ยงละเปี้ยง เปี้ยงจริง เปี้ยง4ดาว จบแล้ว ธาตุลม ต่อไป เอา เอ็กเคนก่อนเลยไหมไม่ เอาอันนี้กันชิ้นส่วน เปี้ยง ต้องมา5ดาวสักตัว โอ้โห จริงๆทางขวาก็ซ้ำนะ แต่มันเป็นแบบไม่ใช่คอแลบอย่างไรก็ ดีกว่าไม่ได้ โอ้ย ดีว่าได้5ดาวไม่ซ้ำตัวหนึ่งแล้วกัน เอามา คัมภีร์ในตำนานดีกว่าอย่าพึ่งดีกว่าพวกนี้ ตำนานมี24ใบ คำเตือนไว้ก่อนนะครับผม คนที่ดูต่อจากนี้ กรุณากินน้ำเยอะๆเพราะว่ามันจะเกลือมากๆเลย สำหรับคนไม่เชื่อคำเตือนก็ ไปกันเลย4ดาว จะอ้วก4ดาวอีกแล้ว ตัวนี้ซ้ำอีกขออนุญาตไปแลกนะครับ โอเค รวมแล้วซ้ำ4ตัว นี่ซ้ำแค่ตัวเดียว โอ้ คัมภีร์ในตำนาน24ใบ เหลือ14ใบ จะลอง เปี้ยง สักตัวเถอะ สักตัว โอ้ยเอามาทำไม เร็วเร็วเร็วสักตัว เหลือ10ใบแล้ว หรือว่า10ใบจะไม่ได้สักตัว เดี๋ยวมาทำไมตัวเนี้ย เปี้ยง ธาตุอะไร เฮ้ยเดี๋ยวจะสนธาตุทำไมในเมื่อมันก็สับอยู่แล้วโอ้โหไปไป หนีไป เฮ้ย5ดาวสักตัวสิ โอ้โหเอามาทำไมเนี่ยชีวิตในความตาย ตายตายจริงๆตาย โอ้โห สแล จบกันทีนี้ น้อยเลย น้อยเลยจะอย่างเงี้ย โอ้โหนั่นไงเป็นไปตามที่พูดตั้งแต่ช่วงแรกๆได้อัศวินครบ3ธาตุ5ดาวไม่ได้สักตัวดูสิโจกน้ำออกมาทำไม โอ้ นี่ชิบหาย จบแล้วล่ะโอ้โห เหลือ3ใบสุดท้าย เอามาทำไมซ้ำ ดูสิ ปืนกล เฮ้ย เตี้ยง โอ้ยโอเคจบคัมภีร์ตำนาน โอเคทีนี้ขอคัมภีร์ ตัวนี้เคยได้หรือยังวะ
Isn't it past your bedtime?
โอเคสรุปเคยได้แล้วโอ้โหเอามาทำไมวะธาตุไฟ ตอนนี้ธาตุน้ำเคยได้แล้ว
待たせたようだ。
ไม่ต้องขอแสงมืดก็ได้ มีแค่6ใบ ขอตัวไม่ซ้ำก็ยังดีโอ้โหธาตุไฟมึงจะ มาทำไม
Isn't it past your bedtime?
ไม่ได้ต้องการซะหน่อย เดี๋ยวอย่าบอกเราธาตุไฟอีกโอ้โหธาตุไฟซ้ำ3เดี๋ยวเหอะไอ้สัตว์กดเล่นเลยกันของกิจกรรม40ใบ ต้องมาสักใบ ไม่พา ให้กูเลย มาเที่ยง เที่ยงสิ เที่ยงดิ ไอ้สัตว์ นะเดี๋ยว4ไป ไม่ต้องขอแสงมืดหรอก ขอตัวไม่ซ้ำก็
Isn't it past your bedtime?
ตัวนี้กูมีโอ้โหทำไมมีตัวนี้วะ โอ้โห
Isn't it past your bedtime?
ธาตุไฟซ้ำสองธาตุลมซ้ำสอง ไม่ต้องขอแบบธาตุมืดอะ ขอแค่ตัวไม่ซ้ำก็ยังดี มา ขอมากไปเราขอตัวไม่ซ้ำที่ไม่ใช่แสงมืด
짓밟아 주겠 어.
มันคงไม่มากไปหรอกนะ
待たせたようだ。
โอเค เดอร์วอล อันนี้ ตัวมโนเลยไม่มีทางใน5ดาว เพราะฉะนั้น4ดาวโอ้แต่ถ้าเป็น4ดาวเสร็จ ยังพูดไม่จบเลยว่าถ้าเป็น4ดาวแสงมืดก็ยังดี ขออนุญาตเปลี่ยนนะครับผม คัมภีร์รวมธาตุ จาก6ใบเหลือ5ใบละ ต้องมาสักใบละ ไอตัวนี้แหละ แต่เห็นว่าถ้าแสงลงอารีนาโหดนะก็หาไม่ได้หามาไม่ได้ เพราะตอนนี้กำลังเก็บ กำลังเก็บสกอร์ธาตุแสงมืดอยู่ให้ได้สัก100ใบแล้วค่อยเปิด แต่นี่ขนาด ใช้คัมภีร์อื่นก็ได้5ดาวแค่ใบเดียว จะหวังพึ่ง แล้วก็แสงมืด100ใบได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคคัมภีร์รวมธาตุ เอามาทำไม เหลือคัมภีร์สุดท้ายแล้วสินะ ต้องมาแล้ว นะโม เปี้ยง ไฟดับ ทุกคนไฟดับ